สวัสดีค่ะ พี่เทพนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำนะคะ การสอบประมวลความรู้ออนไลน์นะคะ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams ค่ะ เมื่อถึงวันสอบเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเข้ามาในห้องสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจหลักฐานฟังคำชี้แจงต่างๆ จากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยข้อสอบจะถูกปล่อยออกมานะคะ ในรูปแบบของ assignment ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะจะมีทั้งนักศึกษาปี 2556 และนักศึกษาปี 2562 นะคะ สอบด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้นักศึกษานะคะอ่านดูดีๆก่อนนะคะ ว่าข้อสอบนั้นเป็นข้อสอบของนักศึกษาปีไหนนะคะ ซึ่งข้อสอบเนี่ยสามารถดูได้ที่โพสต์นะคะ ดูตามหน้าโพสต์นี้เลยนะคะ ตามภาพ หรือนักศึกษาจะมากดคำว่า assignment ก็ได้ค่ะ เมื่อกดคำว่า assignment นะคะ ก็จะมีข้อสอบเรียงตามข้ออยู่จะดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อนักศึกษาเนี่ยจะทำข้อสอบนะคะ เมื่อเช็คดูดีแล้วนะคะ ว่าเป็นข้อสอบของปีไหน เช่นจะทำข้อ1นะคะของปี 2562 ก็กดเข้าไปนะคะทีนี้นักศึกษาก็จะเห็นนะคะคำชี้แจงนะคะ สามารถดาวน์โหลดคำชี้แจงอ่านได้นะคะ ก็จะมีคำชี้แจงตรงส่วนนี้ด้วย แล้วก็จะมีตัวข้อสอบด้วยค่ะก็จะเป็นข้อสอบด้วย ก็ให้ดาวน์โหลดนะคะ กดไปที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดข้อสอบนะคะซึ่งข้อสอบเนี่ยก็จะถูกไปเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็เปิดข้อสอบนักศึกษาก็เปิดข้อสอบมาทำตามคำชี้แจง ตั้งชื่อตามคำชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งข้อสอบค่ะ การส่งข้อสอบเนี่ยจะส่งยังไงได้นะคะ เมื่อนักศึกษาจะส่งข้อสอบ นักศึกษาก็เข้าไปที่ข้อสอบข้อนั้นๆค่ะนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้เป็นข้อสอบปี 2562 ข้อ 1 นะคะ กด view assignment อีกครั้งค่ะทีนี้นักศึกษาจะเห็นคำว่า add work นะคะ add work add work ก็คือการที่เราจะแนบไฟล์นะคะ จะแนบไฟล์ PDF ของข้อสอบที่เราทำเรียบร้อยแล้ว ตามข้อนั้นนั้นอย่าลืมเช็คดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นนักศึกษาปีไหนข้อที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กด add work เข้าไปค่ะ Upload from this device อันนี้เราจะไปหาข้อสอบที่เราทำไว้แล้วนะคะ เราจะแนบเข้าไปในไฟล์นี้นะคะ ก็ให้เลือกคำว่า upload from this device ค่ะ นักศึกษาก็ไปหาตัวไฟล์ข้อสอบที่นักศึกษาทำนะคะ ว่าเก็บไว้ที่ตรงไหนนะคะ สมมติว่านี่เป็นไฟล์ข้อสอบที่พี่ทำพี่ก็ เลือกไฟล์นี้แล้วก็ Open นะ ก็รอนะคะ รอจนข้อสอบอัปโหลดเสร็จ ตัว done ขึ้นมาให้เรากดได้เราก็กด done เข้าไปค่ะ ทีนี้นักศึกษาจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ มันจะแยกเป็น2ไฟล์นี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเป็นไฟล์เลขประจำตัวสอบนักศึกษาละค่ะ เป็นไฟล์ของนักศึกษาเอง ไฟล์บนคือไฟล์ข้อสอบ ไฟล์ล่างคือ ไฟล์คำตอบที่เราทำนะคะ แล้วก็กดคำว่า turn in เข้าไปค่ะ พอกด turn in เข้าไปปุ๊บ นะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเราเนี่ย turn in ไปเวลาเท่าไหร่กี่โมง นั่นแสดงว่าเราส่งเรียบร้อยแล้ว ปุ่มคำว่า turn in มันจะเป็นปุ่มคำว่า undo turn in ขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ในกรณีที่สมมุติว่าในเวลายังไม่หมดเรายังสามารถส่งข้อสอบได้ เราอาจจะลืมหรืออาจจะมีการแก้ไขคำตอบของเรา และ เราอยากจะส่งข้อสอบเข้าไปใหม่นะคะ นักศึกษาต้องมากด undo turn in ก่อนค่ะ เมื่อมากด undo turn in ปุ๊บนะคะ ก็กลับมาที่ไฟล์คำตอบของเรา จุด3จุดเห็นไหมคะ เราก็กดคำว่า remove ค่ะ remove ข้อนั้นออกไปก่อนเห็นไหมคะ ตัวคำตอบของเราจะเห็นไปจะหายออกไปจาก my work แล้วนะคะ แล้วเราก็ค่อย add work นะคะ อัปโหลดคำตอบเข้าไปอีกครั้งนะคะ แล้วก็กด turn in ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมกดคำว่า turn in นะคะ ซึ่งคำว่า turn in เนี่ยสำหรับใครที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษแบบอเมริกันเนี่ย ก็จะเป็นคำว่า turn in แต่ที่ถ้าใครตั้ง Microsoft Teams เป็นภาษาอังกฤษแบบ อังกฤษเนี่ย ตรงนี้จะเป็นคำว่า hand in นะคะ หรือถ้าใครเป็นคำว่าเป็น ตั้ง Microsoft Teams เป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะเป็นคำว่าส่งงานนะคะ หรือเป็นคำว่าส่ง นะคะขึ้นอยู่กับภาษาที่ตั้งนะคะ แต่โดย default แล้วเนี่ย จะเป็นคำว่า turn in กับ undo turn in นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ โหลดข้อสอบมาทำแล้วก็การส่งข้อสอบนะคะ ซึ่งพี่ก็อยากให้นักศึกษานะคะ ทบทวนนะคะ ขั้นตอนนะคะ การโหลดข้อสอบนะคะ การส่งข้อสอบนะคะ เพื่อที่ในวันที่เราสอบเนี่ย มันจะได้ไม่เกิดความฉุกละหุกนะคะ ในการที่จะส่งข้อสอบเข้ามา เราจะได้มั่นใจว่าข้อสอบตรงนี้นะคะ ถูกส่งเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ